มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ล่าสุดจังหวัดนี้ปักธงแดงแล้ว เตือนให้จับตาสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด รับมือน้ำท่วม หลังจากฝนตกหนักตลอดทั้งวัน สามสิบ มิถุนายน ถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทำให้จังหวัดสตูลเกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมในพื้นที่ หก อำเภอคือ อำเภอทุ่งว้า อำเภอละงู อำเภอควนกาหลง อำเภอท่าแพ อำเภอมะนัง และอำเภอควนโดน ซึ่งสถานการณ์ขณะนี้น้ำลดลงแล้ว ห้า อำเภอนะคะ หากฝนไม่ตกลงมาซ้ำ คาดว่าจะลดลงสู่สภาวะปกติในวันพรุ่งนี้ค่ะ ยังคงเหลือที่อำเภอละงูนะคะ ที่ระดับน้ำยังคงเพิ่มสูง โดยเฉพาะหมู่ที่ ห้า บ้านด่านหลำ ตำบลเขาขาว อำเภอละงู ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำจากอำเภอทุ่งว้า และอำเภอมะนัง ทำให้สถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย ระดับน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะ ทางอบต.เขาขาวนำรถแมคโครมาขุดลอกท่อเพื่อเพิ่มช่องทางการระบายน้ำให้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้คืออำเภอเมือง เนื่องจากเป็นพื้นที่รับน้ำจากอำเภอควนโดน โดยพื้นที่แรกที่เฝ้าระวังคือตำบลฉลุง อำเภอเมือง เนื่องจากเป็นพื้นที่รับน้ำจากตำบลย่านซื่อ อำเภอควนโดน ทางอบต.ฉลุงนะคะ ได้ขึ้นธงแดงเพื่อเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ คาดว่าน้ำจะเข้าสู่พื้นที่ฉลุงในช่วงเที่ยงวันนี้นะคะ โดยเฉพาะย่านเศรษฐกิจตำบลฉลุง อาจได้รับผลกระทบหากไม่เตรียมพร้อมรับมือแต่เนิ่นๆค่ะ ส่วนพื้นที่ระดับน้ำเริ่มลดแล้วเช่นอำเภอท่าแพ ทางเจ้าหน้าที่ชุดจิตอาสาตชดสี่สามหกได้ออกสำรวจและมอบสิ่งของช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ พร้อมทำความสะอาดบ้านเรือนราษฎรที่ประสบภัยหลังน้ำลด ในพื้นที่อำเภอท่าแพ อำเภอควนกาหลง อย่างไรก็ตามสถานการณ์ขณะนี้ฝนได้หยุดตกแล้วค่ะ แต่ท้องฟ้ายังคงมืดครึ้ม ขณะที่ท้องทะเลคลื่นลมยังคงมีกระแสแรงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ